เป็นอาการของโรคเท้าบวมครับปัญหาของหลอดเลือดที่มันลงไปที่เท้านะมันนำเลือดลงไปเนี่ยแต่มันไม่นำกลับครับมันทิ้งของเหลวไว้ซึ่งของเหลวมันจะไม่ได้อยู่ในชั้นกล้ามเนื้อนะแต่มันอยู่ชั้นใต้ผิวหนังครับโรคนี้เนี่ยจะมีความต่างก็คือมันบวมข้างเดียวมันจะไม่ได้บวมสองข้างนะเท้าปกติถ้าเป็นโรคข้างต้นที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยส่วนใหญ่จะบวมสองขานะครับแต่ว่าถ้าใครที่เริ่มมีอาการบวมแค่ขาเดียวอันนี้แนะนำให้ไปพบแพทย์นะกดแค่ไล่น้ำเข้าไปแค่นั้นเองนะครับนี่คือวิธีการนวดไล่ ตัวน้ำเนาะเราไม่ได้กดไปจนถึงกระดูกนะเรากดไล่แค่เคยเจอปัญหามีอาการบวมที่บริเวณหลังเท้าหรือบวมที่บริเวณหน้าแข้งกันบ้างไหมครับเวลาเอานิ้วกดนะฮะ บุ๋มเป็นรอยบุ๋มเลยปล่อยมือเข้าไปยังเป็นรอยเป็นจ้ำเลยอาการพวกนี้เป็นอาการของโรคเท้าบวมครับใครที่มีปัญหาเรื่องอาการเท้าบวมพวกนี้เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการบรรเทาอาการเท้าบวมแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับอาการเท้าบวมจริงๆเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะมันไม่ใช่ว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าโรคอะไรแต่ให้สังเกตอย่างนี้ครับอาการเท้าบวมนะครับมันจะเกิดจากปัญหาของหลอดเลือดที่มันลงไปที่เท้านะมันนำเลือดลงไปเนี่ยแต่มันไม่นำกลับครับมันทิ้งของเหลวไว้ซึ่งของเหลวมันจะไม่ได้อยู่ในชั้นกล้ามเนื้อนะแต่มันอยู่ชั้นใต้ผิวหนังครับซึ่งโรคที่ทำให้เกิดอาการเท้าบวมเนี่ยมีได้เยอะแยะมากนะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจที่มีปัญหาเรื่องการสูบฉีดโลหิตนะครับเรื่องไตเรื่องตับพวกนี้ก็จะทำให้เกิดการปั๊มน้ำที่ผิดปกติหรือคนที่มีปัญหาเรื่องความดันแล้วทานยาความดันอยู่อาจจะทำให้เกิดอาการเท้าบวมได้เพราะว่าความดันเนี่ยเวลาเราทานยามันทำให้หลอดเลือดมันคลายตัวครับอีกอันนึงก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นอะไรครับตั้งครรภ์นะ น้องที่อยู่ในท้องเนี่ยไปทับนี่ฮะหลอดเลือดที่บริเวณต้นขาแล้วก็นั่งหย่อนขาเป็นเวลานานยืนเป็นเวลานานก็ทำให้เท้าบวมเป่งเลยนะฮะแล้วเราจะมีวิธีการจัดการอย่างนี้อย่างไรได้บ้างและแต่ยังมีโรคที่สำคัญนะโรคนี้เนี่ยจะมีความต่างก็คือมันบวมข้างเดียวมันจะไม่ได้บวมสองข้างนะเท้าปกติถ้าเป็นโรคข้างต้นที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยส่วนใหญ่จะบวมสองขานะครับแต่ว่าถ้าใครที่เริ่มมีอาการบวมแค่ขาเดียวอันนี้แนะนำให้ไปพบแพทย์นะโอเคทีนี้เดี๋ยวตอนท้ายรายการผมจะบอกสองโรคนะมันคือโรคอะไรนะครับอ่ะ มาดูวิธีการจัดการกับอาการเท้าบวมครับเราจะมาเช็คก่อนนะอาการเท้าบวมมียังไงได้บ้างอย่างเช่นผมถอดถุงเท้ามาเนี่ยบางทีไอ้รอยถุงเท้ามันก็ยังเป็นอยู่หลังเท้าเลยหรือรองเท้าที่เราใส่ที่ปกติเราใส่ได้พอดีเนี่ยมันแน่นมากมันคับมากนะครับสำหรับ เท้าพอมันเริ่มบวมมากๆมันจะเป็นแบบนั้นหรือในกรณีที่ เวลาที่เราถอดรองเท้าออกมันกลายเป็นบางคนเนาะเห็นเป็นเชือกรองเท้าหรือว่าไอ้ตัวหนังรองเท้าอยู่ข้างหลังเป็นรอยเป็นปุ่มๆๆอย่างเงี้ยสังเกตได้ว่านี่คืออาการเท้าบวมนะอีกอันนึงก็คือเนี่ยฮะเราจะสังเกตว่าไอ้รอยย่นที่อยู่หลังเท้าเราหรือว่าไอ้เอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยเห็นไหมถ้าผมกระดกนิ้วโป้งเท้าขึ้นเนี่ยมันจะเห็นนะ หรือว่ากระดกไอ้พวกนิ้วเท้าขึ้นจะเห็นนะแต่ว่าถ้าใครที่เป็นมีอาการเท้าบวมไอ้นี่ไม่เห็นเลยนะครับจะบวมเป่งเลยกระดกขึ้นกระดกลงเนี่ยมองไม่เห็นเลยนี่คือปัญหาของเท้าบวมครับซึ่งเราจะต้องดูแลเขาทั้งสองขานะครับซึ่งวิธีการดูแลของเรานะครับก็คือการนวดนั่นเองครับเราจะนวด เพื่อไล่น้ำนะไม่ใช่นวดแบบกดจุดเพื่อลดปวดจะต่างกันนะครับนวดเพื่อไล่น้ำเราจะนวดยังไงหลักการก็คือเราจะนวด ให้ไล่ตัวน้ำเนี่ยกลับเข้าไปหาใต้ข้อพับเข่าก็คือจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้แล้วก็ขาหนีบครับซึ่งวันนี้ผมจะสาธิตแค่บริเวณนี้มันถึงหลังข้อพับเข่านะครับแล้วก็จะสอนวิธีการบริหารเพื่อบรรเทาอาการบวมของมันนะวิธีการให้เราเริ่มอย่างนี้ครับหาครีมนะครับโลชั่นอะไรก็ได้นะครับมาเลยนะ ลูบไปที่มือนะครับแล้วก็เวลาลูบเนาะก็ทำอย่างนี้ครับ เหมือน stroking นะเหมือนลูบทั่วๆไปเนี่ยแหละครับเวลากดนะไม่ต้องกดลึกลงไปจนถึงชั้นกระดูกนะเรากดถึงแค่กล้ามเนื้อแล้วเราก็ลูบมา ลูบแล้วก็ ไหลเหมือนลองจินตนาการว่ามีน้ำอยู่ใต้ผิวหนังนะแล้วก็ลูบมาแค่นี้เองนะครับไม่ต้องกดแรงอะไรนะครับทำอยู่ประมาณสัก เนี่ยฮะหนึ่งนาทีสองนาทีนะต่อต่อจุดเนี่ยอย่างฝ่าเท้าเนี่ยทำประมาณสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ ลูบจากตรงนี้เข้ามาอย่างนี้นะฮะดูออกเนาะขอโทษนะวันนี้ขอโชว์เท้านิดนึง นะดูไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยขออภัยนะครับอ่ะมาอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้เนาะต่อมาทางด้านหลังเราก็จะลูบไปทางด้านหลังแบบนี้นะครับจะเห็นว่านี่เห็นไหมฮะ เราลูบได้หมดเลยโอเคไหมครับอย่างนี้ได้ไหมมีปัญหาเรื่องอาการเท้าบวมกันไหมครับ อืมถ้าใครมีก็นี่เลยทำตามได้เลยนะครับอันนี้ตรงฝ่าเท้าก่อนนะ วิธีการนะครับต่อมาครับหลังหลังเท้าหลังเท้านี่เจอบ่อยเลยหลังเท้าเราจะทำไงเหมือนกันเลยครับก็ลูบเหมือนกันนี่แหละหลักการเดียวกันเลยนะครับ ถูที่มือก่อนนะเราไม่เอาครีมมาลงแล้วก็อย่างนี้นะถูที่มือเพื่อจะได้ครีมที่มันเกลี่ยๆกันเนาะที่จะทำอย่างนี้เพราะอะไรเวลาที่เรามือแห้งอะครับเราจะลูบอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดใช่ไหมดังนั้นเราก็จะใช้พวกนี้อันนี้คือทำด้วยตัวเองนะแต่ถ้าใครที่สามารถเอาไปทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าทำให้แฟนอย่างเงี้ยนะครับเวลาตั้งครรภ์เนาะเราก็สามารถให้เขานอนนะ เอาหมอนรองสูงๆนะครับแล้วก็ลูบไปได้เลยโอเคนะครับเราก็จะลูบแบบนี้ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมานะครับมาจนถึงหน้าแข้งครับต่อมามาหน้าแข้งนะฮะหน้าแข้งก็ลูบมาถึงข้างบนตรงนี้ มองเห็นนะ เห็นไหมแบบนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ดันมาข้างๆข้างๆด้านหลังโอ้เก่งแน่นนะวันนี้อ่ามาดูนะฮะประมาณนี้ แบบนี้ได้ไหมครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีหน้าแข้งตรงนี้ที่มันบุ๋มนี่ตรงนี้เวลากดบุ๋มเลยนะครับใครที่มีอาการพวกนี้แต่อย่าไปกดแรงนะครับอาจจะอักเสบได้นะเวลาเรากดนะเราก็ต้องกดเบาๆนะครับกดแค่ไล่น้ำเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ อ่านี่คือวิธีการนวดไล่ ตัวน้ำเนาะเราไม่ได้กดไปจนถึงกระดูกนะเรากดไล่แค่บริเวณใต้ผิวหนังเท่านั้นเองนะครับนี่มาเลยนะครับไล่เข้ามาแล้วก็ลูบเข้ามาให้มันเข้ามาหลังข้อพับเข่านะครับตรงบริเวณน่องขาทางด้านหลังเหมือนกันเลย ยังไงครับลูบขึ้นลูบขึ้นแบบนี้ แบบนี้ นะแถวนี้เนี่ยมีมีหน้าแข้งอย่างเดียวไม่มีกระดูกนะไอ้เป็นกระดูกไม่ใช่ไม่ใช่กล้ามเนื้อแต่ตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อเราก็ลูบแรงได้แต่ว่าตรงหน้าแข้งเราก็ลูบแค่ตรงกระดูกแค่นั้นก็พอนะครับแล้วก็ลูบลงมาหลังข้อพับเข่าครับเราจะลูบไล่เข้ามาหลังข้อพับเข่าเพราะว่า พวกน้ำที่มันอยู่เนี่ยมันจะกลับเข้ามาหาต่อมน้ำเหลืองที่อยู่หลังข้อพับค่อนข้างเยอะนะเรียกว่าขาหนีบข้างในตรงนี้นะครับถ้าลูบไล่ไปได้ก็จะประมาณนี้ถ้าทำที่คลินิกเขาก็จะทำยาวไปจนถึงขาเลยนะครับก็จะช่วยบรรเทาอาการได้เวลาทำเนาะจุดละ สองถึงสาม นาทีนะครับทำรวมๆทั้งขาเนี่ยก็จะประมาณสัก ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับอยู่ที่ว่ามันบวมมากบวมน้อยเนาะวิธีการเช็คว่ามันบวมมากบวมน้อยเช็คยังไงอ่ะเช็คงี้ครับเวลาเราเช็คนะให้เรานะเอามือนะกดที่หลังเท้าแบบนี้สมมุติว่าบวมเนาะกดไปแล้วปล่อยมันจะเป็นรอยบุ๋มใช่ไหมแล้วก็จับเวลาซิว่าอาการบุ๋มเนี่ยมันหายไปในกี่นาทีหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีอย่างเงี้ยถ้าเผื่อมันกดไปปุ๊บแป๊บเดียวหายนี่ก็แสดงว่าอาการบวมมันน้อยหน่อยนะครับนี่ก็จุดนี้ก็ได้อีกจุดหนึ่งก็คือตรงหน้าแข้งตรงนี้ ตรงนี้นะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับสำหรับการนวดเนาะทีนี้ เราจะบริหารยังไงล่ะครับเราจะบริหารโดยการทำอย่างนี้ครับเอามาดู เราจะบริหารโดยการ ยกขาสูงเราจะไม่อยู่ท่าเดิมเป็นเวลานานครับการอยู่ท่าเดิมเป็นเวลานานจะทำให้เกิดการ บวมเกิดการคลั่งของของเหลวที่อยู่ที่ขาเนาะเราก็จะทำการนอนหงายนะครับ โอ้หมอนสูงมาก นอนหงายแบบนี้แล้วก็ชันเข่าขึ้นมาแบบนี้เหยียดขาขึ้นแล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับแล้วก็วาง อันนี้ท่าที่หนึ่งเนาะเหยียดขาเราจะยืดน่องไปด้วยนะครับแล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นลง แบบนี้ นะครับ เราสามารถทำได้แบบง่ายๆโดยการหากำแพงครับเราไม่ต้องเมื่อย จะเมื่อยทำไมเราก็หากำแพงไปเลยนะก็ไปหาที่กำแพงอยู่ตรงไหนตรงนี้ครับเดี๋ยวดูนะ แล้วก็ใช้ขาเรานี่แหละครับ ดันขึ้นไปแล้วก็ยกขาให้สูงขึ้นแบบนี้แค่นี้เอง นะครับใครที่อยู่ที่บ้านผมทำประจำในท่านี้ก็จะยืดที่บริเวณน่องได้ด้วยแล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นลงแบบนี้ ก็จะลดอาการบวมของขาได้ทำประมาณห้านาทีใครอยู่ได้นานหน่อยก็สิบนาทีสิบห้านาทีได้เลยนะครับจะทำให้อาการบวมที่บริเวณขาบริเวณหลังเท้าเนี่ยดีขึ้น มากๆเลยนะครับรวมไปถึงสามารถใช้พวก ถุงเท้าที่มันเป็นถุงเท้าแบบพิเศษก็คือมันจะรัดที่ปลายเท้าแน่นหน่อย แล้วก็เบาลงเบาลงแล้วมาถึงขานี่ใส่ถุงเท้าแบบรัดน่องเนาะเขาเรียก stocking นะมันก็จะเป็นตัวถุงเท้ายาวๆนะครับหรือจะพันเทปไม่ใช่พันเทปสิพันแบนเดดนะเป็นผ้ายืดนะครับไล่ไล่ไล่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันก็ให้คนไข้กระดกเท้าพวกนี้ก็จะลดอาการบวมจะใช้ในกรณีที่มันบวมค่อนข้างเยอะหน่อยพวกนี้ก็สามารถทำได้โอเคไหมครับรวมไปถึงสุดท้ายแล้วท่านอนที่เราควรจะต้องนอนเนาะก็จะเป็นท่านอนที่ เท้ามันจะต้องสูงกว่าสูงกว่าหัวใจหัวใจยังไงอ่ะตอนนี้ครับก็เอาขาลองหมอนต้องเยอะกว่านี้หน่อยก็ดีนะครับอันนี้หมอนมันดูน้อยอยู่นะ นอนลงแบบนี้เห็นไหมฮะขามันปลายเท้ามันจะสูงหน่อยแต่คงไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าเราจะนอนท่านี้ทั้งคืนคงไม่ไหวใช่ไหมเราก็จะนอนประมาณนี้หมอนสักสองสามใบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นลงอย่างนี้ให้ได้สักร้อยครั้งสองร้อยครั้งนะครับมันก็จะบรรเทาอาการบวมที่บริเวณปลายเท้าได้ดีครับโอเคไหมครับประมาณนี้ครับเหนือสิ่งอื่นใดสำคัญเลยก็คือต้องหาสาเหตุของอาการบวมของเราให้ได้ด้วยนะใครที่มีอาการบวมมากๆยิ่งถ้ามีอาการบวมแดงร้อนอย่างที่ผมบอกมันจะมีโรคบางอย่างที่ค่อนข้างอันตรายเช่นโรคหลอดเลือดดำอุดตันของขาเนี่ยจะทำให้อาการบวมของขาเนี่ยไม่เท่ากันบวมข้างเดียวและจะมีอาการบวมแดงร้อนด้วยกรณีพวกนี้อันตรายก็คือถ้ามันมีลิ่มเลือดนะครับของขาที่มันอุดตันเนี่ยมันหลุดไปในปอดหรือหลุดไปในศีรษะในสมองเราก็อาจจะทำให้เกิดอัมพาตก็ได้หรือทำให้เกิดการเสียชีวิตก็ได้รวมไปถึงปอดด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังสำหรับโรคนี้หรือว่าโรคอีกโรคนึงคือต่อมน้ำเหลืองอุดตันอันนี้ก็อาจจะอันตรายได้เช่นเดียวกันดังนั้นใครที่มีปัญหาต้องไปตรวจนะครับเพื่อหาสาเหตุด้วยนะครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.